อ่ะมาที่หุ้นเด่นดีกว่าฮะหุ้นเด่นวันนี้ของเรานะ ไม่ได้นัดกับ X มานะอ้าววันที่ผิดนิดนึงนะเดี๋ยวขอแก้วันที่นิดนึงวันที่12 นะครับ
อืม ครับ
PRM มาพี่ปุ๋ย
ใช่ค่ะ ตัว PRM นี่เราแนะนำมาเนืองๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็นี่ก็ชอบวันนี้เทคนิคนี่ก็ <laughs> ยืนยันว่าไม่ได้ปรึกษากันเพราะนั่งห่างกัน แล้วก็ไม่ได้คุยกันต่างคนต่างแบบว่า
ครับผม
นั่งจ้องจอ หุ้นเด่นสำหรับวันที่ 12 มกรานะคะ วันนี้เราเลือก PRM ขึ้นมา Prima Marine นะคะ ที่บอกว่าเลือกมาเนืองๆเนี่ยเนื่องจากว่าเลือกมาตั้งแต่ตอนที่จะเปิดเมืองแล้วล่ะสำหรับในบ้านเราเพราะว่าเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าเขาเป็นคนขนส่งน้ำมันทำธุรกิจหลายอย่างนะคะ แต่ว่าพอชั่นหลักๆใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้นจะเป็นการขนส่งน้ำมันในการเดินทางด้วยรถยนต์ด้วยเครื่องบินเนี่ยแหละค่ะขนน้ำมันเจ็ตก็ขนแล้วก็ดีเซลก็ขนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนแรกๆด้วยที่ได้ประโยชน์จากการเปิดเมืองและราคาหุ้นก็ทันทีที่มีข่าวเปิดเมืองเนี่ยราคาหุ้นก็ปรับขึ้นมาสำหรับตัวกำไรใน Q4 นะคะ ก็จะมีกำไรเป็นกำไรที่ดีขึ้นคือกำไรเขาดีขึ้นเป็นลำดับตั้งแต่มีการเปิดเมืองนะคะตรงปริมาณการขนส่งที่เพิ่มแล้วก็ในระหว่างทางก็คือในระหว่างปีตลอดทั้งปีปีที่แล้วเนี่ยมีการซื้อ เรือมาเนืองๆมีเรือเข้ามาเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นในไตรมาส 4 เนี่ยตัวเรือทุกลำก็จะทำงานหมดเต็มที่สำหรับเรือทุกลำในไตรมาส 4 แล้วก็ปริมาณการขนก็ดีขึ้นนะคะก็คือ utilization rate เนี่ยที่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกำไรใน Q4 เนี่ยมีแนวโน้มว่าน่าจะโตแบบเยอะอะค่ะโตทั้ง Q on Q year on year นะคะก็จะมีนิดเดียวตรงค่าใช้จ่ายจะมีค่าใช้จ่ายคือเขามีบริษัทร่วม ที่อยู่ที่อื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีอาจจะมีค่าใช้จ่ายใน ไตรมาสสุดท้ายที่จะมีพวกแบบโบนัสพนักงานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกนิดๆหน่อยๆเพิ่มเข้ามาถ้าเกิดว่ากำไรอาจจะลดลงไป Q on Q หรือโตไม่สูงนัก Q on Q ก็จะเป็นเรื่องของ High Season สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะแต่นอกนั้นโดยรวมเนี่ยในแง่รายได้ในแง่ของ Margin เนี่ยดีขึ้นนะคะส่วนปีหน้าพอปีนี้โตดีกำไรของปีนี้คิดโทษทีปี 2022 ที่เพิ่งจบไปกำไรคิดว่าน่าจะโตประมาณสัก 46% ถามว่าแล้วปี 2023 เนี่ยคือฐานปีที่แล้วก็สูงแล้วนะคะ 2023 จะโตมาจากอะไรที่เราคาดเนี่ยปี 2023 กำไรน่าจะโตได้อีกสัก 14% นะคะที่ยังโตได้เนี่ยมันจะมาอีกเรือสัก 3 ลำได้นะคะที่มีแผนที่จะซื้อคือ 1 ละเป็นเรือ FSU เนี่ยเป็นการเจรจากับลูกค้าเจ้าหนึ่งที่เขาต้องการเรือเช่าที่เก็บ สินค้าปิโตรเคมีหรือผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นของเหลวปิโตรเคมีอันนี้1ลำแล้วก็เรือสำหรับเรือทำปิโตรเคมีเลยนะคะอีก1ลำแล้วก็เป็นเรือขนน้ำมันเนี่ยอีกลำหนึ่งเรือครูโบ๊ทที่ขนคนนะคะขนคนอีกสัก2ลำตอนนี้ค่ะได้เรือปิโตรเคมีมาแล้ว1ลำส่วนเรือที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรือรับฝากน้ำมันเรือ FSU อะไรตรงเนี้ยคือ บริษัทก็คิดว่าจะซื้อเนี่ยตอนประมาณสักปลายปีที่แล้วแล้วราคาเรือเนี่ยมันแพงมากตามราคาเหล็กนะคะราคาเรือแบบแพงมากแพงจนซื้อไม่ไหวคือถ้าซื้อในราคา ที่ตอนปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ทำมาก็คงไม่คุ้มก็เลยรอเวลานิดนึงให้ราคาเรือมันลงแล้วเดี๋ยวจะซื้อนะคะไอ้ตรงนี้ก็จะเข้ามาเติมอีกจำนวนเรือที่เข้ามาเพิ่มในปีนี้ก็จะเข้ามาเพิ่มกำไรของปีนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่ากำไรของปีนี้น่าจะโตได้สักประมาณ 14% 14% นี่คือถือว่าเยอะแล้วนะคะสำหรับฐานกำไรที่มันยกสูงตั้งแต่ปีที่แล้วอีกอันนึงก็คือเรื่องของ valuation นะคะ เป็นหุ้นที่ PE ไม่ได้แพงก่อนหน้านู้นที่เราเคยแนะนำเนี่ยเราเคยแนะนำตั้งแต่ PE ต่ำ10จนวันนี้ PE ขึ้นมาเป็นสักประมาณ10ต้นนะคะ
ใช่ฮะ 12 เท่า
12เท่าก็เลยคิดว่าก็ยัง12เท่าแล้วกำไรปีนี้โต 14% นะคะเอาจริงๆเนี่ย PE มันควรจะไปได้ถึง 14-15 เท่าด้วยซ้ำไปก็เลยคิดว่าราคาก็ยัง under value อยู่นะคะแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายของปีนี้ 9.60 บาทค่ะ
ครับผมโอเคครับแล้วก็ เราเชียร์ตั้งแต่ราคายังอยู่แค่ประมาณ5บาท6บาทเองนะตัวเนี้ยก็ขึ้นมาต่อเนื่องนะก็ยังดีอยู่นะครับเป้า9.60
ใช่
บาทสำหรับพรีมามารีนนะครับ